3 2 1 กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับการ React เพลง เย้ วันนี้ก็จะเห็นว่าเราจะมา React เพลงอะไรที่หน้าปกแล้วเนาะ จริงๆแล้วเพลงของเหล่า Unit B Symphonia เนี่ย ไม่สิ ต้องบอกก่อนว่าเพลงของวัดป่า Algorithm Project หรือ ARP ของพวกเรา นั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่ของพวกเราสิ ของพวกเขาเนี่ย ก็คือเราอะส่วนตัวเราอะฟังมาทุกเพลงแล้ว แต่ว่าในเมื่อมีคนขอมาใช่ไหม เราก็สามารถ react ให้ได้อีกรอบ ซึ่งเอาจริงๆอะคือมันดูได้ไม่เบื่อ มันสามารถหวีได้ทุกรอบที่นั่งดู ไม่ว่าจะแบบไปนั่งดูคนอื่นที่เขา recap ใช่ปะ หรือว่ามานั่งดูเองอะก็คือเราสามารถที่จะสนุกไปด้วยกันกับเพลง MV ที่ค่ายทำออกมา ก็ เรามาหวีดกันอีกรอบกันดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง จริงๆแล้วยูนิตซิมโฟเนียเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเป็นยูนิตที่ ปลดเกษียณไปอยู่ในยูนิต อันโนนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้แต่ภาวนาว่าเขาจะกลับมาทำเพลงยูนิตนี้อีกรอบไหม คือแบบว่าชอบความที่มันเป็นแบบยูนิตซิมโฟเนีย คือมันจะมีดนตรีเครื่องสายหรือดนตรีที่มันแบบ เวอร์วังอลังการอะอยู่ในเพลงนั้น ซึ่งมันเป็นกลิ่นอายของแบบว่าซิมโฟเนียที่จะทำออกมาใช่ไหม เราอยากให้เขากลับมา ทำเพลงอีกรอบหนึ่ง หวังว่า ในอนาคตถ้าแบบว่าจะมีการกลับมารวมตัวกันอีกเงี้ย ก็อยากให้ยูนิตนี้กลับมา แบบว่า comeback แป๊บหนึ่งในยูนิตอันโนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นอีก แต่ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า เสียเวลามาเยอะละ เราไปดูกันเลยไหม 3 2 1 ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ฉันอยู่ที่ใจช่วยบอกให้รู้ทีฝันไกลแสนไกลเป็นแค่ธุลี
คือการที่เปิดด้วยคุณไอรีนอะเสียงพลังที่เขาแบบ
คิดจะเข้าไปแม้ดูไม่เข้าที่ขัดขืนไม่ยอมรับมัน
ไม่ได้ร้องแบบ กระแทกขนาดนั้นอะแต่ว่ามีพลัง มันแบบ เปิดดี
พักจิบน้ำชาให้คลายความเศร้าใจทุกไม่เหลือใครคงไว้แค่เรา
คุณเมลินใช้เสียงต่ำตรงนี้คือแบบดีมาก ใครๆก็หวีด
ฟื้นจากนิทราตาอย่าลอยล่องเบาสวรรค์วิมานของใคร โดนบันดาลอวยพร
ยูนิตเสียงคนน่ารัก
ปัดเป่าทุก
ปะโปะกับคุณยูนิวี
ที่ทำให้เคืองใจจะบันดาลยศถาชื่อเสียงให้เกรียงไกลต่อไป
จะเป็นดานยก
ต่อไป ตัวสั่นจนกว่าจะถึงวันนั้น
คือ
นั้นไปถึงจะมา เรามาร้องเรามาร้องเรามาร้องกัน
ชอบจังหวะกลองมาก
ไปยังฝั่งฝันสุดท้าย เรามาร้องเรามาร้องเรามาร้องเพลง
มาแล้วพระเอกของเรา
Yeah, I am closing my eyes because this world With rotten everything's all filled with lies. By the word let myself be forgotten, and I can't just let time fly. So I will sing, sing, sing louder until sunrise.
Until sunrise เมื่อหยุดคิดเมื่อยุติไม่ต้องประติดอะไรให้กับชีวิตที่มันไม่มีอะไรจะเสียอยากจะบอกอยากจะร้องก็แค่สนองมันออกมาแล้วพูดตะโกนว่า
เท่มากแล้วแบบเปิดหน้าผาก
just no fear การร้องในของเมโลดี้ทุกตัวที่เอ่ยมาทุกตัวน้องที่มองไม่เห็นด้วยสายตาถึงเวลาลุกขึ้นกลับมามองหาดวงดาวเพื่อจงสดับรับฟังเพลงรอยซาวซินโฟเนีย
No fear แล้วพี่โอยแบบว่าแต่งท่อนเรปเอง โคตรเท่ น่ารัก โป๊ะโป๊ะ เล่นและเชลโล
ของฉัน
ยินนี่เล่นไวโอลิน
ร้อยบนดารา
นี่ก็ไวโอลินเอ๊ะ
ตัวฉันจนกว่าจะถึง
เออนั่นแหละ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮาร์ปเหรอ
ได้เจอกันอีกครั้ง
เออ
Symphony, Symphony.
นำพาให้ถึงจุดหมาย เรามาร้องเรามาร้องเรามาร้องกัน ไปยังฝั่งฝันสุดท้าย เรามาร้องเรามาร้องเรามาร้องเพลง
ชอบท่อนนี้มาก คือเสียงคุณไอริน high note ข้างหลังแล้วคือคน harmonize คือแบบ ได้โปรดกลับมา Symphonia ได้โปรดกลับมา ตึ้ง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 ชอบแบบมันมีความแบบอาหรับอาหรับ ด้วย คือ จะว่ายังไงดีคือฟังกี่ครั้งก็สนุกสนุกทุกรอบแล้วก็แบบชอบความที่แบบมีความแบบอาหรับอยู่ข้างใน ชอบ ดนตรีชอบกลองแบบมากมากของคือส่วนตัวเราอะเราชอบจังหวะกลองมากมากมากคือพี่นุ่มเขียนจังหวะกลองได้สะใจเรามากเลยเวลาเราฟังเพลง ของวัดป่า คือพี่นุ่มอะทำเพลงคือตอนนั้นอะพี่นุ่มยังไม่เดบิวต์ใช่ไหมอันนี้คือแวะมาอวยพี่นุ่มก่อน คือตอนนั้นพี่หนุ่มอะยังไม่เดบิวต์แล้วเราอะ มารู้จักวัดป่าแล้วก็ไปฟังเพลงในวัดป่าใช่ไหมใน ARP อะว่ามีเพลงอะไรบ้างนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นแบบไม่ว่าจะเป็นเพลงของโซล่าเองเพลงดอน หรือว่าเพลงซิมโฟเนียก็ดี คือมันจะมีความจังหวะแบบจังหวะกลองแล้วเราแบบทำไมเราชอบสองเพลงนี้จังวะแบบชอบหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งสองใน เออหนึ่งในเพลงที่แบบว่าชอบชอบมากๆเพลงสองเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าในวัดป่าทำออกมาคือเราจะชอบแบบจังหวะกลองมากแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคนทำเดียวกันปะทีนี้พอไปดูเครดิตอะก็จะเขียนคำว่าแมกนัม แมกนัมแล้วก็แบบใครวะเขาจะเดย์ในอนาคตหรือเปล่าซึ่งก็เขาก็เดย์มาจริงๆ แล้วเราก็คาดหวังจังหวะกลองพี่หนุ่ม มาตลอดอ้อมันมีเพลงอีกอันนึงก็คือของท่านลอย Blessing Boom คืออันนั้นอะก็จังหวะแบบมันก็คือแบบ คือตอนฟังอะยังไม่ดูเครดิตอะก็รู้เลยว่า ต้องคนนี้แน่เลยแบบคือค่อนข้างที่จะเป็นลายเส้นของพี่หนุ่มณตอนนั้นและตอนนี้ ก็เลยทำให้แบบชอบมาก กลับมาอวยยูนิตซิมโฟนีต่อ จริงๆแล้วอ่ะเพลง2นาทีกับ3นาทีอ่ะรู้สึกว่าน้อยไปขอสักแบบว่า10นาทีได้ไหมคะ <laughs> คือแบบขอสัก10นาทีได้ไหมคะไหนๆก็ สนุกขนาดนี้แล้วไม่อยากให้จบเลยค่ะ หรือว่า จะมี comeback ของยูนิตซิมโฟเนียอีกก็ จังหวะแย่มากอะทุกคนคือกล้องดันตัดไป ก็คือเมื่อกี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ขอ comeback เป็นไปได้ไหมเอ่ยอะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วเพลงซิมโฟเนียแบบว่า ชอบนะ ชอบมาก ฟังไม่เบื่อ ยิ่งแบบทุกคนลองนึกแบบเวลาเรานั่งพาหนะแล้วแบบว่าขับมันๆอย่างเรือแสนแสบ มอไซค์ หรือขับรถแบบกำลังไปที่ไหนสักที่แล้วแล่นมันๆแล้วเปิดเพลงเนี้ยคือแบบระหว่างแบบเวลาเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมากเลยนะเว้ยแบบระหว่างทางอ่ะมันก็จะได้ feel อีกอย่างหนึ่งเวลาเราไปเที่ยว ลองไปฟังกันดูนะคะ ติดตาม V Unit Symphonia V Unit Unknown กันเยอะๆนะคะ พวกเขามากความสามารถมากจริงๆ แล้วก็ติดตามเราด้วยก็ได้นะคะ เผื่อจะมานั่งบีดนั่งดูด้วยกันอีก สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คนที่เข้ามานะคะ